กว่าพ่อแม่จะได้รักกัน ฝ่าฟันจนถูกสร้างเป็นหนังฮอลลีวูด บ้านที่เชียงใหม่อนันดา หลังแรกของครอบครัว ตอบน่าอยู่หรูหราทำไมขายทิ้ง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพระเอกหนุ่มมากฝีมืออนันดาเอเวอริงแฮม มีบ้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย โดยซื้อไว้ตั้งแต่ประมาณ สิบสาม ปีที่แล้ว บ้านสวยหลังใหญ่ แนวสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ ผสมผสานกับสไตล์โคโลเนียน ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกของครอบครัว บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย แต่ตอนนี้เจ้าตัวตัดสินใจที่จะขาย พร้อมเผยเหตุผลที่ตัดใจขายบ้านหลังนี้ ล่าสุด หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนันดาพูดคุยให้สัมภาษณ์ ซึ่งทั้งคู่รู้จักกันมานานกว่า สิบ ปี เนื่องจากเป็นคนช่วยหาซื้อบ้านหลังนี้ อนันดาย้อนกลับไปเมื่อตอนอายุ ยี่สิบหก ปีเล่าว่า ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบใช้ชีวิตในเมือง และคิดว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่ ผมและแม่จึงอยากมาอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นมาหาเช่าบ้านอยู่ สอง ปี จนเริ่มมั่นใจแล้วว่าจะอยู่เชียงใหม่ จึงหาซื้อบ้านจริงจัง หลายคนอาจคิดว่ามาอยู่เชียงใหม่ต้องอยู่บ้านบนดอย แต่พอเราตั้งใจมาอยู่จริงๆแล้ว เราก็จะได้ข้อหนึ่งคือ เราไม่ได้ต้องการบ้านที่เป็น Holiday Homes แต่เราต้องการบ้านที่เป็นบ้านจริงๆ ถ้าจะให้ไปอยู่บนดอย แล้วต้องเดินทางเข้าเมือง สามถึงสี่สิบ นาที ก็คงจะไม่สะดวก ดังนั้นจึงมองหาบ้านที่มีความเป็นเชียงใหม่ แต่ก็ยังอยู่ในเมือง และมีความสะดวกสบาย จนมาเจอบ้านหลังนี้ เมื่อถามว่าตอนที่มาดูบ้านหลังนี้ ทำไมตัดสินใจซื้อ หลังจากเดินดูเพียง สิบห้า นาที เจ้าตัวตอบว่าที่ตัดสินใจซื้อ เพราะชื่นชอบสไตล์ของบ้าน แม่ผมเคยอยู่ที่หลวงพระบาง ซึ่งจะมีความโคโลเนียน บ้านก็จะมีความโคโลเนียน เป็นสไตล์ที่แม่และผมชอบเหมือนกัน มีวิวดอยสุเทพ แถมที่ตั้งอยู่ในจุดที่สะดวกสบาย อยู่บ้านนานกว่า สิบ ปี ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจขาย อนันดายอมรับ ใจหนึ่งก็เสียดาย เนื่องจากรีโนเวทบ้านและทำสวนใหม่ด้วย เคยคิดว่าตายแล้วคิดถูกใช่ไหมเนี่ย แต่เอาจริงๆ คือเรามีที่ดินแปลงที่อยากสร้างบ้านให้แม่และบ้านผมด้วย เหมือนถึงวัยรีเทิร์นแล้วมั้ง เพราะผมนึกภาพตัวเอง มีเนื้อที่กว้างๆทำสวนไปด้วย เลยจะย้ายออกไปไกลจากเมือง สิบถึงยี่สิบ นาที ซึ่งมีเนื้อที่กว้างกว่านี้ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจและแชร์โพสต์ของ Facebook Page เมืองเก่าเล่าใหม่ เผยเรื่องราวความรักในอดีตของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ หลังจากตัดสินใจพากันหนีจากประเทศลาว เข้ามาประเทศไทย โดยจอห์น เอเวอริงแฮม ชาวออสเตรเลีย กับแก้วสิริสมพร หญิงชาวลาว เปิดเผยเบื้องหลังการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงออกจากลาวเพื่อเข้าสู่ไทย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหตุผลคือต้องการลี้ภัยจากระบอบคอมมิวนิสต์ของลาวในสมัยนั้น ในช่วงที่มีสงครามกลางเมือง และระบบคอมมิวนิสต์แบบเข้มข้นที่ไม่เปิดประเทศเสรีเหมือนปัจจุบัน ย้อนกลับไปตอนที่จอห์นเอเวอริงแฮมเดินทางมาประเทศลาวและได้พบรักกับแก้วสิริสมพร ซึ่งเธอเป็นนักศึกษาวิชาแพทย์ ขณะที่ความรักกำลังไปได้ดี รัฐบาลลาวสงสัยจอห์นเป็น ซี ไอ เอ หรือไม่ จึงจับกุมและขับไล่ออกประเทศ ต่อมาประเทศลาวเข้าสู่ภาวะสงคราม จอห์นจึงตัดสินใจพาแก้วหนีออกประเทศ ด้วยการดำน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งไทย เป็นการดำน้ำที่ทุลักทุเลอย่างมาก และถือเป็นวิธีที่ระห่ำมาก เพราะตอนนั้นมีเรือตรวจการคอยตรวจแม่น้ำตลอด ทหารคุมเข้มมาก ป้องกันการลักลอบเข้าประเทศ เมื่อผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันแล้ว จอห์นกับแก้วใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน มีลูกชายคนแรกที่กลายมาเป็นพระเอกชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย ในปัจจุบันคือพระเอกหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮม เรื่องราวความรักของทั้งคู่กลายเป็นตำนานรักลือเลื่อง และเคยถูกสร้างเป็นหนังชื่อ Love is Forever เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ท้ายที่สุดความรักของจอห์นกับแก้วก็ไม่อาจอยู่คู่กันไปตลอด เพราะปัจจุบันทั้งคู่ได้แยกทางกันไปประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว พ่อของอนันดาได้แต่งงานใหม่ และมีลูกอีกสองคน ชื่อเชสเตอร์เจ เอเวอริงแฮม และซีนินลี เอเวอริงแฮม งานนี้หลายคนพากันโฟกัสที่พ่อของอนันดาตอนเป็นหนุ่มว่าหล่อมาก อนันดาหล่อได้พ่อมาเต็มๆ